ครับพี่น้องครับขั้นตอนสุดท้ายมาแล้วได้อบัดนี้นะ ตอนแรกก็เสนอไปแล้วเกี่ยวกับการเตรียมเครื่องบาดนี้มาแล้วครับนี่ นี่แหละครับ คำว่าหมกเหอะ ตามภาษาเขาก็เอิ้นหมกเหอะ เห็นป่ะครับนี่ ทุกอย่างสุกเรียบร้อย ขั้นตอน ให้ประทีปมาซิมเลยว่านัวครั้งแล้วว่าท่านบานนี้ก็จะได้ยกลงด้วยกินกับข้าวกับน้ำกับ ยาดองต่อไปนี่ บานนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายได้ป่ะนี่
ยาดองโคกประทิศ
นี่มาแล้วครับนี่ บานนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาเหอะใส่ครับนี่ครับ มือนี่อาจสิบ่เข้มข้น เพราะว่า หนึ่ง เขาเอาที่มันเหลืออยู่ในครัวนั่นแหละอยู่ในครัวเขามาใส่เบิดเลยธรรมดาปกตินี่ต้นหอมเขาที่บ่ได้ใส่ แต่ว่ามือนี่เขาใส่เพราะมันมีอย่ามันเหี่ยวก็แล้วใส่
มันผักหลาย
ธรรมดาผักชีเขาก็ที่บ่ได้ใส่ต้นผักชีเขาจะใส่ตะหากมันต่ำใส่แต่ว่ามือนี่มันเหลือเอาใส่เลย นี่แหละครับเหอะนี่เขาเรียกว่าเหอะขั้นตอนสุดท้ายคือเหอะ นี่เหอะนี่ครับเหอะครับ นี่เขาเรียกว่าหมกเหอะ นี่ครับมีกะเพราครับพี่น้องกะเพรากับ ผักชี ผักชีก็มีประโยชน์เนาะครับเนาะ เอาใส่ตามขั้นตอนสุดท้ายแล้วป่ะนี่ บาดนี้ก็เดี๋ยวฝาหม้อปิดอีกทีนึงปึ๊บปึ๊บไป ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อผักยุบปั๊บ ยกลงเลยครับ ยกลง กิน โอเคเนาะครับเนาะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายมากินน้ำกันเด้อ ครับเรื่องแซ่บนี่ไม่ต้องพูดถึงหันบ่แซ่บไปหาหมอ หันบ่แซ่บสูตรนี้ให้ไปพักกันเฝ้าไปหาหมอ แล้วนะเพราะว่าให้ไปถามหมอว่า ผมเป็นยังกินข้าวบ่แซ่บ หันกินข้าวบ่แซ่บปั๊บ ห่วยคนเฮานี่มันบ่โดนนี่แหละครับ <laughs> คนเฮากินข้าวบ่แซ่บบ่โดน
บ่โดน
บ่โดนเลย นับมือได้ว่าเถอะเพิ่นว่าหันกินคนกินข้าวบ่แซ่บนี่นับมือได้เลย
เขาบ่แซ่บกินเขาบ่ได้
หันกินข้าวบ่ได้นี่ <laughs> เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายของชีวิตแล้ว <laughs> ได้นบพระก็ยังพญานาคลงมาล่ะ <laughs> นบพระพญานาคลงมาหันกินข้าวบ่แซ่บสุธาน้อมนบพระ เอาสูตรนี้ครับผมกันปอดหมูถามว่าแซ่บให้ไปหาหมอ ไปถามหมอว่าเป็นยังกินข้าวบ่แซ่บ หมอก็จะบอกว่า ให้ทำใจไว้โลด <laughs> โอเคนะครับเนาะเอาสำนี้นะครับผมสวัสดีครับ